ตัวเองเป็นโรครูมาตอยด์ขั้นรุนแรง หมอให้ยาเป็นกระสอบ มื้อละ 3 เม็ด 3 เม็ด วันหนึ่งก็ตก 9 เม็ด โอ้ ตายแน่ๆ เลย ตับก็จะไป ปอดก็จะไป ม้ามไปหมดละ ทีนี้ก็ เอ๊ะ ไม่ไหว เดินไม่ได้ เท้านี่บวมขนาดหนัก แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปพบปะผู้คน เพราะว่าพี่นุชก็เข้ามาหา เอากาแฟมาให้ หุย จะตีอะไรกันนักหนา หม้อกาแฟสองกองนี่ ก็กินมา โอ้ย ขนาดนัก ที่เป็นโฆษณาในทีวีนั้นเอามากินหมดเลย กับคอลลาเจน เขาบอกว่าเสริมกระดูก ก็เอามากิน กระป๋องละ อะไรที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ย ก็ซื้อมากิน ก็ยังไม่ดีขึ้น พอวันนั้นทนไม่ไหว พอ 4 ทุ่ม ก็เก๋ลองเก๋กินซิ 4 ทุ่ม ทนไม่ไหว มันขึ้นกระดูกนี่มันคือแบบ มันยึดไปหมดแล้ว มันยึด มือก็ยึดล็อกไปหมดละ ขึ้นกระดูกสัน เป็นฮ้องว่าต้นคอเนาะ เวลาเราก้มเงยอย่างเงี้ย มันจะดังก๊อบก๊อบ ทีนี้ อ่ะ จะได้มาอีกโรคหนึ่งละ เป็นกระดูกทับเส้น ทนไม่ไหวก็เลยแกะอย่างละครึ่งซอง ไม่ใช่ว่ากินเต็มซองนะ เพราะว่ามันกลัวเป็นกาแฟ กลัวนอนบ่หลับเยียะกะ ก็เอามาเทใส่ครึ่งซองกิน พอกินหลับ เอ๊ะ ทำไมหลับ หลับสนิท ปกติโรคนี้จะไม่หลับนะ นู่นน่ะ มันแบบตี 2 ตี 3 ก็ตี 4 ปู้นน่ะ บางทีก็จะไปหลับตี 4 อ่ะ อันนี้ทานแล้วทำไมหลับอ่ะ หลับลึกเลย ตี 4 ขึ้นมา อ้าว เวลาเราจะก้าวเข้าขึ้นเตียง อ้าว ทำไมหัวเข่ามา ทำไมคอต้นคอเราทำไมก้มแล้วเงยขึ้นมาทำไมไม่มีเสียง ก็มาต้มน้ำมาส่งอีกครึ่งที่เหลือ หลังจากนั้นกินหลับไปอีกตี 4 ตื่นอีกทีหนึ่ง 9 โมงเช้า ก็ โอ้ มันดีขนาดนี้เลยเหรอ แล้วทีนี้ก็ไปบอกว่า อ่ะ เอาไปคนละซองเลย เอาไปให้เพื่อนแถวบ้านนะ อย่างละซอง ลองกินดูสิ <laughs> มันว่าเราเป็นคนเดียวนี่มันจะเป็นเหมือนกัน เอาไปหื้อป้า เพราะว่าป้าเปิ้นล้มกระดูก อะไรอย่างวะ สะโพกแตก แล้วก็เดินบ่ได้ เด็บ แบบมันจะเป็นเย็นชาเนาะ เย็นมือเย็นเท้าอย่างเงี้ย ก็ไปเกิดกินสองซองที่เฮาหื้อนั่นน่ะ โอ้ โอ้ ทำไมดีขึ้น มือไม่เย็น ตีนอุ่น อย่าง โอ้ มันดีขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณพระเจ้าอย่าง แต่ตอนนี้มันไปกินอย่างละกล่องเนาะ มันดีขึ้นหมดเลยเจ้า ก็จากตัวเก่าเนาะ สายตาก็ไป ไปหมด ผมไอ้หยังไปหมด สายตานี่ มาแปลกอีกทีหนึ่งอะ ที่สายตานี่คือ เฮาใส่แว่น ปกติจะเป็นคนใส่แว่น มองไม่เห็นเลย มันจะฝ้าฟางหมดเลย ทีนี้ อ่ะ ลืมตั๋ว ทำไมเขียน ทำไมมองหนังสือยังชัดขึ้น พอเฮาไม่เขียน มามองชัดขึ้น เอ๊ะ มันผิดปกติ เซาะหาแว่นตา <laughs> ตาก็ดีขึ้นเนี่ย ก็ขอบคุณกาแฟนะที่ยังมาเจอทันนะคะ
ดื่มกาแฟทั้งทีต้องมีประโยชน์ ท่านใดสนใจสั่งซื้อกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บาลานซ์คอฟฟี่ และด๊อปปิโอ้ สามารถโทรสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ